ครั้งแรกเนาะก็เกิดการต่อต้านขึ้นตอนที่เราปิดบ่อขยะใหม่ๆนะครับ
จากเดิมที่เขาทิ้งกันในลักษณะฝังกลบที่บ่ถูกต้อง
เขาเขาคือความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะ เอานวัตกรรมตรงเนี้ยไปสู่ชุมชน
ได้ความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจ
ทำให้ลดภาระในการไปทิ้งขยะ และการลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการขยะลงได้
ทุกทีจะซื้อถุงหิ้วทีละห้าร้อยบาทบัดเดี๋ยวนี้ถุงหิ้วเดือนหนึ่งซื้อแค่ร้อยเดียว
ทำให้ขยะในตำบลจุนลดลงร้อยละหกสิบ
อากาศในหมู่บ้านเขาก็จะสดชื่นดูไปทางไหนบ่มีเศษขยะขว้างเหี้ยละ
ขยะที่ได้นำไปขายนำไปเป็นทุนการศึกษาละออนนักเรียน เลยตั้งชื่อบ้านพักนี้ว่า แปลงขยะให้เป็นบุญ
เทศบาลตำบลจุน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา แม้จะมีพื้นที่ในการดูแล การให้บริการไม่มากนัก แต่ก็ประสบปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะปัญหาขยะ ทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมา ขยะถูกบริหารจัดการโดยเทศบาล ซึ่งคงให้บริการ เก็บ ขนย้าย และฝังกลบ หรือเผาทำลาย แต่ก็ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์จำนวนขยะล้นเมืองที่มากขึ้นและมากขึ้น จนนำมาสู่ความร่วมมือการแก้ปัญหาเพื่อหาทางออกระหว่างชุมชนและภาคส่วนต่างๆ เบื้องต้นการออกเทศบัญญัติการประกาศปิดบ่อขยะ เป็นทางเลือกหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ หากในทางปฏิบัติไม่มีกิจกรรมหรือกระบวนการด้านการมีส่วนร่วมจากชุมชน โดยเฉพาะการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง จนถึงปลายทาง โดยการนำขยะทุกประเภทไปสร้างมูลค่า เกิดรายได้และผลตอบแทนต่อครอบครัวและชุมชน ส่วนขยะตกค้าง มีที่พักขยะที่ถูกสุขลักษณะไว้ในชุมชน สำหรับขยะอันตราย สามารถกำจัดอย่างถูกต้องและปลอดภัย ข้อปฏิบัติที่ท้าทายคือ การให้ความรู้ การรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง การติดตามการให้กำลังใจ เพื่อให้ได้รับความร่วมมือจากชุมชน ในการคัดแยกขยะตามหลักสามช คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ พร้อมไปกับการจัดสร้างที่รองรับขยะ คือบ้านพักขยะประจำหมู่บ้าน เพื่อเป็นที่รองรับขยะที่สามารถนำมาเพิ่มมูลค่า มีผลประโยชน์ทั้งด้านเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิต รวมถึงคุณค่าทางด้านจิตใจที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต ทั้งส่วนบุคคล ครัวเรือนและสังคม
นวัตกรรมบ้านพักขยะของเฮาทำให้ขยะในตำบลจุนลดลงร้อยละหกสิบตีเหลือก็จะเป็นขยะตกค้าง ในครัวเรือนซึ่งสามารถนำไปรีไซเคิลต่างๆได้นะเจ้าหลังจากนั้นน่ะขยะตีได้จากบ้านพักขยะเนี่ยจะไปเพิ่มมูลค่าโดยกันนำไปขายคือได้เงินได้งบประมาณเข้ามาในหมู่บ้านพอได้เงินตัวนี้มาเนี่ยนำนำไปพัฒนาหมู่บ้านได้นะเจ้าอย่างเช่น จะในการตัดหญ้านะเจ้าในการทำบุญให้วัดหรือตีสำคัญที่สุดตอนนี้นะเจ้าเขา นำไปเป็นทุนการศึกษาละออนนักเรียน เลยตั้งชื่อบ้านพักนี้ว่า แปลงขยะให้เป็นบุญนะ
นวัตกรรม บ้านพักขยะ แปลงขยะให้เป็นบุญ เทศบาลตำบลจุนมีวิธีการดำเนินการ โดยมีกระบวนการหรือเส้นทางจัดการขยะดังนี้ ขยะอินทรีย์จัดการได้ที่ครัวเรือนเอง โดยการนำไปทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยมูลไส้เดือน น้ำหมักอินทรีย์ การทำบ่อแก๊สชีวภาพ การนำไปทำอาหารสัตว์ ขยะทั่วไปได้แก่ เศษพลาสติกต่างๆ กระดาษ กล่องนม ให้เก็บรวบรวมไว้ที่ครัวเรือน หรือนำมาบริจาคที่บ้านพัก จากนั้นเทศบาลนำไปอัดก้อน เพื่อเพิ่มมูลค่า จำหน่ายให้แก่บริษัทกรีนไลน์ หรือคัดเลือกขยะบางส่วน นำมาทำกระเป๋า เสื่อ และอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือน ขยะรีไซเคิล ได้แก่ขวดพลาสติก ขวดแก้ว เศษเหล็ก ชุมชนสามารถนำไปขาย นำเงินเป็นรายได้เสริมของครอบครัว หรือนำมาบริจาคที่บ้านพักขยะ เพื่อจำหน่ายเป็นเงินสนับสนุนการพัฒนาหมู่บ้าน และเป็นทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียน ขยะอันตรายถูกรวบรวมไว้ณจุดพักขยะอันตรายประจำหมู่บ้าน จากนั้นพนักงานเทศบาลนำส่งอบจ.พะเยา เพื่อนำไปทำลายณสถานที่ควบคุม ขยะติดเชื้อมีการจัดการโดยการส่งให้รพสต.ในเขตพื้นที่เพื่อดำเนินการทำลายอย่างถูกต้องต่อไป
จะคือดีแต่แต่คือทุกหลังคานี่ช่วยกันคัดแยกแต่ต้นทางไปเลยว่าขยะใบไม้พลาสติกกล่องนมขวดหรือกระดาษนี่แยกคือดีๆแล้วก็เขาจะเป็นถุงใบถุงมันนะครับนี่คือทุกหลังคาต้องทำถ้าบ่อบอลบ่ทำฟ้องทำรำฟ้องนี่ คือส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเอาไปทิ้งที่ เขาบ่ได้กำหนดเนี่ย
นวัตกรรมนี้เราสามารถขยายให้ชุมชนอื่นๆ ซึ่งเอาไปเป็นต้นแบบได้นะเจ้า บางทีอาจจะบ่ต้องทำบ้านพักขยะให้มันดูสวยหรูนะเจ้า แต่เพียงแต่ว่าขอให้มีช่องตีใส่ขยะให้มันครบถ้วนตามที่ประชาชนเปิ้นต้องการทิ้ง
ผลลัพธ์ของการทำนวัตกรรม จากการดำเนินงานต่อเนื่องมา สาม ปีพบว่าประชาชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การทิ้งขยะมีรายได้จากขยะ และเกิดความยั่งยืนในการกำจัดขยะโดยชุมชนเอง การปิดบ่อขยะช่วยคืนป่าต้นน้ำจุน และทำให้ค่าใช้จ่ายด้านสิ่งแวดล้อมของเทศบาลตำบลจุนลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รูปธรรมที่โดดเด่นได้แก่ บ้านสร้อยศรีพัฒนา หมู่ที่ สิบหก เป็นหมู่บ้านขยะเป็นศูนย์ โดยเกิดจากจิตอาสาคัดแยกขยะ งานศพ งานบุญ มีการสร้างกฎกติกาของหมู่บ้าน เพื่อกำหนดการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการกำจัดขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม มีกิจกรรมถุงผ้าและตะกร้าไปจ่ายตลาด กิจกรรมตลาดใบตอง ลดรับ ลดให้ ลดใช้ถุงพลาสติก โดยโรงเรียน วัด และร้านค้า ร้านชำมีส่วนร่วม
ครั้งแรกเนาะก็เกิดการต่อต้านขึ้นในตอนที่เราปิดบ่อขยะใหม่ๆนะครับมันก็คือปะหนึ่งไปบังคับเปิ้นฮือทำที่ทิ้งที่สิ่งที่เปิ้นบ่เคยทำแต่ก่อนเปิ้นเคยขว้างขยะใส่ถังจะได้กำหนดปดเมาลงหั่นเองนะครับอยู่ๆเฮามากำหนดเปิ้นว่าเฮาเปิ้นคัดแยกเป็นสัดเป็นส่วน ไปบุกเขาถึงในครัวเปิ้นสร้างที่ว่าเราคัดแยกขยะคือเปิ้นเนาะมันก็เลยทำมาเป็นกับบังคับเปิ้นพอแต่พอเขาทำไปแต่มันเหมือนเข้าเนาะมันเกิดผลดีขึ้นมามันเป็นระเบียบเรียบร้อยขยะที่เคยเหี่ยหาดใส่กระถุงเอาบุ้มเอาปั๊มเนาะเอาขว้างไว้หน้าบ้านกับบ่มีจุดนั้นถังขยะที่เคยเหี่ยเฟื่อฟื้น หมาเคยเปียงถังเนาะคว่ำเพื่อเพื่อบ่ว่าแพมเพิร์สอนามัยก็แล้วแต่ระยะหลังจากการที่เขาได้คัดแยกขยะเป็นสัดเป็นส่วนแล้วมันก็บ่มีเหตุการณ์หรือว่าภาพนั่นขึ้นเจ้าบ้านก็ชอบใจ
ปกติขยะจะถูกนำไปทิ้งที่บ่อขยะที่เดียวก็คือหมู่แปดและในแต่ละครั้งบ่เกินสามเดือนนะเจ้าเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการปรับและก็เกลี่ยบ่อขยะแต่พอมีนวัตกรรมบ้านพักขยะตรงนี้เป็นว่าเจ้าบ้านเปิดคัดแยกและก็นำขยะมาบริจาคทำให้ลดภาระในการไปทิ้งขยะที่บ่อขยะหมู่แปดและก็ลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการขยะลงได้ตัวเจ้า
เป็นแม่ก้าของชำขายอาหารซุกอาหารดิบมีมดเจ้าเข้ารวมโครงการคูปองใบละหนึ่งบาทซื้อห้าสิบบาทแตกได้ใบหนึ่งเป็นของดิบเป็นจีนเป็นอย่างเขาก็ใจใบตองห่อเปิ้นแล้วเปิ้นก็เอาถุงผ้ามาใส่ห้าสิบบาทได้คูปองหนึ่งใบทุกทีจะซื้อถุงหิ้วทีละห้าร้อยบาทมาเดียวนี่ถุงหิ้วเดือนหนึ่งซื้อแค่ร้อยเดียวเขาก็ว่าโอ้อันนี้สบายถ้าซื้อบางคนซื้อสี่สิบห้าขอเหียได้ก็เจ้าได้เจ้าสี่สิบห้าก็ได้ฮื้อไปใบหนึ่งบางคนก็บ่ได้ห้าสิบยังสิบบาทก็เก็บอันอื่นฮื้อเปิ่นสิบบาทเปิ่นก็ยอมซื้อของเขาเขาก็เลยขายของม่วนวันหนึ่งทีละสี่ห้าปันมาเดียวนี่เก็บหมื่น
ด้วยความร่วมมือจากประชาชน การสนับสนุนจากผู้นำท้องที่ ด้วยความมุ่งมั่น และทุ่มเทของคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลตำบลจุน ส่งผลให้เทศบาลตำบลจุน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดประเภททั่วไป ในการจัดการขยะ และดูแลสิ่งแวดล้อม
หัวใจสำคัญของบ้านพักขยะนะเจ้า อันที่หนึ่งกระบวนการนี้ชาวบ้านจะต้องมีส่วนร่วม อันที่สองเมื่อทำด้วยกันแล้วเนี่ยเส้นทางเดินของขยะจะต้องนำไปใช้ประโยชน์มากที่สุดคือขยะเกิดมูลค่า ประการที่สามนะเจ้าเทศบาลต้องสนับสนุนทางด้านวิชาการ งบประมาณ เพื่อให้ไปสู่จุดหมายก็คือ คือพี่น้องจุนลูกหลานชาวตำบลจุนเนี่ยได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีในอนาคตต่อไปเจ้า
ขอบคุณ ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่มีส่วนในการจัดการขยะขอบคุณพี่น้องตำบลจุนทุกคน ที่ร่วมมือกันทำให้ตำบลจุนนั่นสะอาดและน่าอยู่ครับ
เทศบาลตำบลจุนจะยังคงเดินหน้าพัฒนานวัตกรรมนี้ต่อไปเพื่ออนาคตที่สดใสของชาวตำบลจุน